ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เสียงน้อยคนเลี้ยงงัวครับ จะพามาชม TikTok ครับ เพื่อคลายเครียดครับ มาชมคลิปใน TikTok ครับ คลายเครียดกันครับ ขำๆ ครับ มาม่วนนำกันครับ ติดตามได้แล้วครับ
ผู้บ่าว ผู้บ่าว ทำเมินนะ ทำเมิน ทำเมิน ผู้บ่าว ผู้บ่าว ผู้บ่าว
ฉันในเมื่อก่อน และฉันในตอนนี้
ถ้าเธอเจอคนที่ดีกว่าเราอ่ะ เธอทิ้งเราได้เลยนะ
ยอมเป็นคนถูกทิ้ง
มาติดกูใหม่ๆ บอกจะซื้อ BM 316i ให้
ได้ไหมล่ะ
พอฟันกูไปแล้วซื้อ Honda ให้
Honda Civic ก็ดีถมเถไปแล้ว
Civic จะไม่
ไฟทำให้เหล็กกล้า ปัญหาทำให้คนแกร่ง เหล็กจะกล้าต้องเผาไฟให้แดง คนจะแกร่งต้องเจอปัญหาที่ท้าทาย จงอย่าลืมว่าไม่มีชะตากรรมที่กำหนดชีวิต มีแต่ชะตาชีวิตที่เรากำหนดเองนะครับ
ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน
แฟนอะจะหาเมื่อไหร่ก็หาได้ แต่คนที่อยู่กับเราตลอดชีวิตน่ะสิ มันไม่ได้หากันง่ายๆ เลยนะ มันไม่ใช่ใครก็ได้นะ ถ้าคุณเจอแล้ว จับมือไว้แน่นๆ นะ
โอ้ย ตัวจริงบ่ได้เป็นจังซี่ดอก แต่งรูปเอาซื่อๆ ข้อยเคยเห็นละตัวจริงอันหน้าโมกเพราะปานอีหยัง หน้าบักใหญ่ๆ พุ้นนะ อันเพิ่นใช้แอปนั่น 370 องศานี่นะ ปรับจนจำเลยนี่ หน้าบักเรียวๆ เนาะ ตากับบักโลๆ โอ้ย
ครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เสียงน้อยคนเลี้ยงงัวแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อมีคลิปใหม่ๆ เสนอมีประโยชน์และสาระให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ